มารวมการ์ดกันดีกว่า อันหนออันหนอสามสิบคู่ มาดูซิจะได้อะไรป่ะ
สามสิบคู่เลยเหรอ
เออ
โอ้โหได้เห็นไหมล่ะเจ้าหญิงเกลด้า
อีโวอยากได้อานูบิสอ่ะ
<laughs> เอาผิวมาดีไม่ดีกว่าเหรอ
พิวไม่มีเครื่องราง เอาอานูบิสอ่ะ ไป
เจ้าหญิงเกลด้ารับหนึ่ง อี เอ
โอ้
โอ้ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ย ตัวท้ายสุดเลยเพียว
<laughs> ไม่ต่างกันเท่าไหร่นี่ว่า
อัดอยู่เนี่ย โอ้ยอัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่ เดี๋ยวเฟลอีก โอ้โห
เฮ้ยนายจะลอกครบทุกตัวเลยเหรอที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรคนเรา นี่ไง มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เสียทองไปสิบหกล้านเลยนะเว้ย เปอร์เซ็นต์มันน้อยอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สอง อืม ก็ไม่รู้อ่ะ สามสิบคู่อ่ะ ถ้าไม่ได้อะไรเลยก็ไม่รู้แล้ว จะพูดยังไง
มันมันก็ควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันไม่ได้เลยอะ
<laughs>
ไม่ใช่ใครเขารวมการได้ตัวยูโวกันบ้างวะพวกที่เคยเห็น
กูนี่ไง มูนไลท์จีนี่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยแหละ แล้ววันเนี้ยมันจะมา โอ้โห ไก่องไก่อามาก็ได้ ตัวไหนก็ได้ เปลี่ยนก่อน ไอ โอ้โห ลาเทพจันทรามึงรู้จักหรือเปล่า
เฮ้ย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  โกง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 อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัว เอาตัว top form มาดีกว่า
เดี๋ยวนะบอกแดงดิมีเปล่า
ไม่มีหรอก นี่ น้องไมอา รู้จักหรือเปล่า
ไม่หาหรอ
ไป โบะ โอ้โห ไม่อยากได้แล้วอะ ตอนนั้นอยากได้จัดแหละ เฮ้ย เบียร์ยองรังมาแล้วอ่ะ แต่มันเป็นตัวธรรมดาในสิ
อย่านะค่อยๆนี่ไงนะ
ไอตัวนี้สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ยังออกอ่ะ คิดดู อีวงมันต้องมาสักตัวไง อีวงอ่ะ อีวงอ่ะ บาก โอ้โห
เกลได้
อื้อหือ ขอสักตัวได้ปะ <laughs> โอ้
พี่ฝันอยู่หรือเปล่า
คือแถบล่างเก็บมาหมดแล้วอะ แถบบนดิ เฮ้ย ไอ้มาร์ค ไอ้เหี้ยรวมผิดอัน
เฮ้ย
เว้ยเอ้ย ไม่ได้มอง มองแต่ข้างบนอยู่ โอ้โห เสียฟรีเลยล้านหนึ่ง โอ้โห
พี่ทำพี่อะไร
กูไม่ได้มอง กูมองข้างบนอยู่ เว้ย โอ้โห เสียฟรีเลยคู่หนึ่ง โอ้ย โอ้โห จะหมดแล้วว่ะ
ผมว่า ผมว่าสามคู่ก็พอแล้วว่ะจริงๆนะ สามคู่แล้วมันไม่ได้ก็พอดีกว่า
โอ้โห
พี่หวังอะไรอยู่วะ
มันต้องมาสักตัวแหละ อืม เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาขายเอาไปขายได้ใบละแสน
โอเค แต่รวมมาใบละสามแสนสี่แสน มาแบบติดๆกันเลยนะมึง อืม
เอาละสามคู่
โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยแปลกๆ
เอาอย่างนี้คู่มันจะครบเหรอ
ครบดิ
ครบก็เฮียพี่เห็นพี่เห็นว่าอะไรวะน่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวไป
เห็นแล้วแปลกๆกองวะน่ะ
รวมใหม่ โอ้โห ตอนแรกก็มันครบแล้ว ไอ้เหี้ยรวมผิด โอ้ย อัปเกรด เดี๋ยวเดี๋ยวขายก่อนตังค์ไม่มี โอ้ย ตัวเหี้ยนี่ไปไกลตีนนี่
เออคุ้มคุ้มคุ้มใบละแสนใบละแสน
โอ้คุ้มคุ้มจัดเลย อัปเกรด อัปเกรด โอเค อีกสองคู่สุดท้าย ไป เป้ง มันจะไม่ได้อะไรจริงดิ ไปสุดท้าย ไปละเจอกัน
อาดีว่ะ
ไปแบบเจ็บปวด